สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ บทที่สามวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนเรื่องการหาผลลบโดยใช้เส้นจำนวนกันค่ะ เราสามารถใช้เส้นจำนวนในการหาผลลบ มาดูนะคะว่าเส้นจำนวนหน้าตาเป็นยังไงนะคะ นักเรียนเห็นภาพไหมคะ นี่คือเส้นจำนวนนะคะ เส้นจำนวนก็จะมีตัวเลขนะคะ ตั้งแต่ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นักเรียนสังเกตไหมคะว่า เริ่มจากศูนย์ และขยับไปทางขวา ก็จะมีค่ามากมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ แต่เส้นจำนวนนี้มีค่ามากที่สุด มีค่าเท่ากับ สิบ นะคะ ตรงนี้ค่ะ เรามาดูนะคะว่าเส้นจำนวนจะช่วยให้เราหาผลลบได้อย่างไรบ้าง เราไปดูกันเลยค่ะ เรามาดูตัวอย่างกันนะคะ ในข้อนี้นะคะ ห้าลบสอง เท่ากับเท่าไหร่ เราจะใช้จำ เอ่อ เส้นจำนวนนะคะ ในการหาคำตอบกันค่ะ นักเรียนดูนะคะ จากเส้นนี้ก็จะเป็น ห้า นะคะ จำนวน ห้า แสดงถึงตรงนี้ แล้วเราก็ถอยไปอีก สองช่องใช่ไหมคะ ก็คือตรงนี้ค่ะ เห็นไหมคะ เราถอยไปสองช่อง หนึ่งช่อง สองช่อง ก็คือ ห้าลบสอง เท่ากับ สาม นั่นเองนะคะ เรามาดูอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างนี้โจทย์บอกว่า เจ็ดลบสาม นะคะ เจ็ดลบสาม โยงเส้นจากศูนย์ ไปที่เจ็ด นักเรียนเห็นเส้นทึบนะคะ อันนี้คือเป็นตัวตั้งนะคะ แล้วโยงเส้นถอยหลังมาอีกสามช่อง เห็นไหมคะ ช่องปะปะนะคะ สามช่อง ซึ่งเป็นตัวลบนะคะ ตัวลบก็คือสามนะคะ แล้ววงกลมสี่ก็คือคำตอบที่เป็นผลลบนะคะ สี่ ตรงนี้นะคะ ผลที่ได้นะคะ ดังนั้นเจ็ดลบสามเท่ากับสี่ นักเรียนมองภาพออกนะคะ ต่อไปนะคะ ในแบบฝึกหัดที่ สามจุดเจ็ด นะคะ เขาให้เรานะคะ หาผลลบโดยใช้เส้นจำนวนที่เราได้ดูตัวอย่างไปเมื่อกี้นะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะ หาผลลบโดยใช้เส้นจำนวนและเติมคำตอบ เรามาดูกันค่ะ สี่ลบสาม เราก็เดินไป เลขสี่ใช่ไหมคะ แล้วเดินถอยหลังมาอีกสามนั่นเองนะคะ นักเรียนวาดมาเลยค่ะ อ่า หนึ่ง สอง สาม แล้วนักเรียนก็วงกลมเลขหนึ่ง แสดงว่าคำตอบในข้อนี้ก็คือ หนึ่ง นั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ หกลบหนึ่ง เราเดินไปที่ หก เส้นทึบนะคะ แล้วถอยหลังมาอีก หนึ่งนะคะ ให้นักเรียนวาดอย่างนี้นะคะ ลูกศร อ่า คำตอบก็คือ ห้า นักเรียนก็ใส่เลข ห้า ได้เลยนะคะ ต่อไปนะคะ เก้าลบสอง เราเดินหน้าไปที่เลขเก้านะคะ แล้วถอยหลังมาอีกสองช่องค่ะ หนึ่ง สอง คำตอบก็คือ เจ็ด นั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะ แปดลบสี่ เราเดินหน้าไปถึงเลขแปด แล้วเราย้อนถอยหลังมาค่ะ อีกสี่ช่องค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ เราวงกลมที่เลขสี่นะคะ แสดงว่า แปดลบสี่ เท่ากับ สี่ นั่นเองนะคะ ข้อที่สอง หาผลลบโดยใช้เส้นจำนวนและเติมคำตอบ ในข้อนี้นะคะ เราจะต้องวาดเองนะคะ เดินหน้าและถอยหลัง อ่ะ ข้อนี้เขาบอกว่า ห้าลบสี่ เราก็เดินจากศูนย์ไปหาเลข ห้า แล้วถอยหลัง ลบนะคะ ถอยหลังมาอีกสี่นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่า คำตอบก็คืออะไรคะนักเรียน หนึ่ง นั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะเก้าลบสาม เราชี้ลูกศรไปเดินหน้าไปค่ะ ถึงเลขเก้าเลยนะคะ แล้วถอยหลังอีกเท่าไหร่คะนักเรียน สามนะคะ อ่า หนึ่ง สอง สาม เราถอยหลังสามช่องนะคะ เราได้คำตอบก็คือเลขอะไรคะ เลขหกนั่นเองนะคะ เขียนคำตอบลงไปเลยค่ะ หก นะคะ ต่อไปนะคะสิบลบห้า เราโยงไปเลยค่ะ โยงไปถึงเลขอะไรคะนักเรียน เลขสิบนะคะ แล้วเราถอยหลังมาอีกห้าค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้ววงกลมที่เลขห้า คำตอบข้อนี้ก็คือ ห้า นั่นเองค่ะ ข้อสุดท้ายค่ะ เจ็ดลบสี่ เราโยงไปที่ เจ็ดนะคะ เดินหน้าไปเลยค่ะ แล้วถอยหลังมาอีกสี่ช่องค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ วงกลมที่เลขสามนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้เจ็ดลบสี่เท่ากับ สามค่ะ เมื่อนักเรียนดูคลิปวิดีโอจบแล้วนะคะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดหน้า แปดสิบหก แปดสิบเจ็ด นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ